ครับสวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ที่อำเภอบัวใหญ่ครับ วันนี้เรามาติดตั้งเครื่องเสียงนะครับผมนี่ครับผม เบสครับสองลูกครับเสียงกลางครับสองใบซ้ายขวา ดอกกลางเป็น KTH นะครับผม KTH วันนี้อยู่ที่ร้านกันเองแจ่วฮ้อนนะครับผม อำเภอบัวใหญ่ครับ ลูกค้าก็เรียกของดีพอสมควรครับอย่างเช่นตู้กลางก็เป็นดอกกลาง KTH กันเลยทีเดียวครับเพื่อความคมชัดของเสียงครับผมครับ ต้องการละเอียดต้องลำโพงเล็กๆแล้วก็คุณภาพหน่อยเสียงจะละเอียดมากขึ้นครับ แล้วก็อีกฝั่งครับติดสองฝั่งซ้ายขวาครับ ร้านนี้ก็เปิดมาทั้งหมดสามปีแล้วนะครับผม นี่ครับ ใครมาฝั่งนี้ก็สามารถมากินมาชิมได้ครับกันเองแจ่วฮ้อนครับผมครับ นี่แล้วก็วางเสียงกลางสองใบแล้วก็เบสอยู่กลางสองใบครับผมครับ เพื่อได้เบสกระจายครับเบสลูกค้าก็เรียกไม่อัด จริงเลยนะครับเพื่อความคงทนถาวรแล้วก็ ลำโพงก็เป็นโครงหล่อครับผมถือว่าลูกค้าเรียกดีพอสมควรครับ ในด้านการใช้งานครับผมตัวนี้ก็อยู่ในขั้นตอนติดตั้งครับ เล็กน้อยผมก็รีวิวการฟังเปิดเพลงให้ฟังครับขอบคุณครับติดตั้งเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับสำหรับ เครื่องเสียงร้านกันเองครับแจ่วฮ้อนครับผม อันนี้เราเรียกว่าเบสไว้กลางครับเพื่อให้เบสกระจายคมทุกพื้นที่ครับผมครับ เบสอยู่จุดเดียวไม่มีจุดบอดนะครับผมมันจะไหลเลื่อนหมดยิ่งเบสตัวนี้ผ่อนลมล่างครับการกระจายของเบสจะ ทั่วร้านมากขึ้นครับผม เสียงกลางก็สองใบครับดอก KTH สองข้างครับผม นี่เปิดเบาครับเปิดเบาไม่ได้เปิดแรงนะครับ
สิให้ไปยินดีอิหยังกำลังสิตายมึงฮู้บ่
เอาได้เปิดไปถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเสียงกันนะครับตอนนี้
บ่ได้สนมือสั่นวันดีไผสิมีแฮงก็สร้างทอ
แต่ลูกค้าเลือกใช้ของดีเพราะว่าเปิดในร้านนี้ครับเราต้องเน้นใช้ลำโพงที่ดี
บ่ไป ตามระเบียบเสร็จเขาจนได้
ครับเพื่อให้ได้เสียงใสครับเวลาเปิดเบา จะได้มิติความชัดเสียงทั้งหมดนะครับผมครับ
ญาติผู้ใหญ่คือสิหน้าบ้านปานกระโดง
แต่ถ้าร้านนี้เรามาใช้ดอกสิบสองนิ้วสิบนิ้วเสียงกลางมีปัญหาแน่นอนครับผม
ก็ฮักสิตายแต่สุดท้ายยังหลุดโค้งมันอยู่บ่ได้อยากอายเขา
เพราะร้านนี้เขาอาศัยฟังแบบนั่งกินสบายครับแบบสบายหูครับผม
โอ น้ำตาตกลงโจกจัก
ชุดนี้ก็สองหมื่นแปดพันห้าร้อย
มันจังสิพอพอสิขาดคนจังมึงให้ตายไปจากใจ
นะครับชุดนี้ครับผม
เครียดให้คักคักเบิดเราจักว่าจักให้ก็ยังบ่ตายยังบ่ตายไปจากใจ จาก
ข้างนอกก็มานะครับนี่ข้างนอก
มาเมื่อแต่เมื่อสิคิดฮอดได้แต่กอดเสาเทียงแนมไปกองเพียงก็เห็นแต่หน้าขาวขาว
นี่ครับผม power ก็ เอ บี หกร้อย
มา
ครับยอดฮิตตัวนี้ขายดีมากตัวนี้
ก็
นี่ครับ เอ บี หกร้อย
มันเจ็บเพราะปานใจ
คอร์สหนึ่งตัวครับแล้วก็ mix หนึ่งตัวครับผมครับ อันนี้เรากดกับ phase นะครับ เพราะว่าเราพยายามดึงดึงเส้นมาให้ตรงกันเพราะว่าตู้อยู่คนละตำแหน่งครับแล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันนะครับอันนี้ผมกับ phase เสียงกลางมาเพื่อพลิก phase ครับให้มาทับกับตู้เบสได้ เพราะว่า ตำแหน่งมาไกลกันครับผมครับ เรากดลงไปมันฟังดูดีกว่าแล้วก็กดครับผมครับไม่ได้ว่าต้องอยู่งานนี้แล้วกดนะครับ ไม่ใช่นะครับ ผมแล้วแต่เราครับ อันนี้ตำแหน่งตู้มันไกลกันเราก็กด phase มาหากันครับ
น้ำตาตกลงโจกจักบอกมันจังสิพอพอสิขาคนจังมึง ให้ตายไปจากใจ
นะครับเบสตัวนี้เบสก็ยังมาถึงครับ
เครียดให้คักคักเบิดเราจักว่าจักให้ก็ยังบ่ตา
เบสมาถึงเพราะว่า
ย
เบสตัวนี้ไหลกับ
ยังบ่ตายไปจากใจ
ยู เอส บีแน่นอนครับสำหรับเบสตัวนี้ครับผม
จาก เธอ โอ้ยมาเมื่อยแท้เบื่อสิคิดฮอดไกลๆแต่ขอบเสาเทียงแนมไปกองเฟียงก็เห็นแต่หน้าขาวขาวเมาก็เมาเพราะตายยังเห็นแต่ภาพเก่าเก่าผู้คิดฮอดเขา โอ้ยมันเจ็บเพราะปานสิใจขาดไป